การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่ หนึ่ง ของนางธนพร วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตังหมอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ด้วยความยินดียิ่ง
ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางธนพร วิรุณพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตังหมอง วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ในวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่โรงเรียนบ้านแสนศรี อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานประถมศึกษา อำเภอเกษตรวิสัย ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนบ้านหนองยางหนองไผ่ ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สังกัดสำนักงานประถมศึกษา อำเภอสุวรรณภูมิ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนบ้านตังหมอง ตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง โรงเรียนบ้านตังหมอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีโรงเรียนบ้านขัดเค้าควบรวม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบสี่ คน เป็นเด็กปฐมวัย สิบแปด คน ประถมศึกษา สามสิบหก คน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตังหมอง สิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้า คน ดังนี้ นางธนพร วิรุณพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตังหมอง วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นางมะลิ สมภูงา ตำแหน่ง ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวจิราภา ธรรมราช ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย นายสถาพร น้อยน้ำคำ ตำแหน่งครูธุรการ โรงเรียนบ้านตังหมอง นางสาวสาวิตรี เอียงหลง ตำแหน่งครูธุรการ โรงเรียนบ้านขัดเค้า นางสาวกนกพร เรียงสุน ตำแหน่งครูอัตราจ้าง นางสาวกัญญพัฒน์ กนทัศน์ ตำแหน่งครูศูนย์พัฒนาเด็ก นางสาวอนุธิดา นิคำ ตำแหน่งครูศูนย์พัฒนาเด็ก นายสุมิตร ศรีชินราช ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านตังหมอง จัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา มุ่งเน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ผู้เรียนมีระเบียบวินัยสุขนิสัยที่ดี มารยาทงามอย่างไทย ไหว้สวย ยิ้มใส ยึดหลักคุณธรรมนำความรู้ เป็นอยู่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง จัดส่งเสริม สนับสนุนการศึกษาให้แก่ประชาชนวัยเรียนทุกคน สอง ยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา สาม สนับสนุนให้ครูผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอื่นๆ ที่มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา โดยยึดหลักประชาธิปไตย สี่ ส่งเสริมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ห้า ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนอาเซียนศึกษา พร้อมอยู่ในสังคมหลากหลายทางวัฒนธรรม เป้าหมาย หนึ่ง นักเรียนระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านตังหมอง ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง สอง นักเรียนระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านตังหมองทุกคน ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพและพัฒนาเต็มศักยภาพ สาม นักเรียนระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านตังหมอง มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ด้านวิชาการ สามารถดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สี่ นักเรียนทุกคนได้รับความรู้เรื่องอาเซียนศึกษา และพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายของโรงเรียนบ้านตังหมอง ตังหมองโมเดล ภายใต้นวัตกรรมโรงเรียนสร้างครูเสริม ชุมชนสนับสนุน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา ร่วมสะท้อนผล เพื่อพัฒนา ร่วมชื่นชมยินดี เป้าหมายคือ ผู้เรียนทั้งด้านวิชาการ วิชาชีพ และวิชาประคองชีพ
รายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามตัวชี้วัดทั้งหมด สิบ ตัวชี้วัด ได้ดำเนินการดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความสามารถการอ่านการเขียนและผลสัมฤทธิ์ทางภาษาไทย โรงเรียนบ้านตังหมอง ตระหนักถึงความสามารถในการอ่านการเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โดยได้ประชุมให้ความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ สนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อการสอน และสร้างนวัตกรรมการวางแผนนิเทศและติดตาม มีโครงการนิเทศภายใน มีแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตังหมองโมเดล ภายใต้นวัตกรรม โรงเรียนสร้าง ครูเสริม ชุมชนสนับสนุน ส่งผลให้การประเมินผลความสามารถและทักษะการอ่านการเขียน ทุกระดับชั้น มีผลคะแนนที่ดีขึ้น ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตังหมอง ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการมีส่วนร่วมจัดทำแผนจากหลายภาคส่วน มีการวางแผนการดำเนินงาน การกำกับติดตาม และมีการรายงานผลปฏิบัติงานโดยเข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามแนวคิดเชิงคำนวณบูรณาการ ร่วมกับรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก กลุ่มโรงเรียนควบรวมแล้ว เผยแพร่ผลงานในชุมชนแห่งการเรียนรู้ โอ เบค ไอ เอส เข้าร่วมอบรมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครู ตัวชี้วัดที่ สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และภาษาอังกฤษ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ตามแนวทางการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ร้อยเอ็ดสอง โมเดล ภายใต้นวัตกรรม สามผสานพลังขับเคลื่อน สู่คุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาคมมาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษา โรงเรียนบ้านตังหมอง มีการบริหารงบประมาณการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โดยการบริหารตามแผนปฏิบัติการ ให้การใช้งบประมาณเกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีความโปร่งใส และมีการระดมทรัพยากรเป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน เช่น ได้งบประมาณในการระดมทรัพยากรจากชุมชน โดยจัดตั้งเป็นกองทุนข้าวเปลือก เพื่อจัดจ้างครูอัตราจ้าง ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน สร้างจุดเช็คอิน และได้รับมอบทุนการศึกษาจากพระครูโอภาสปริยัติการ เจ้าคณะตำบลหินกองเขตหนึ่ง และหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้รับมอบปัจจัยซึ่งนำไปซื้อถังกักเก็บน้ำในโรงเรียน โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา ตัวชี้วัดที่ ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โรงเรียนมีแผนงานโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการหลากหลาย เช่น การประชุม อบรม ศึกษาดูงาน สอดคล้องตามความต้องการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ เกิดความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นต้นแบบในการปฏิบัติงานตามระเบียบที่ทางราชการกำหนด สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประพฤติปฏิบัติตามระเบียบบริหาร ด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งผลให้ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ไม่เคยถูกร้องเรียนการพิจารณาความดีความชอบอย่างเที่ยงธรรม ในรูปแบบคณะกรรมการ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนได้มีการประชุมวางแผนงานกับคณะกรรมการสถานศึกษา จัดกิจกรรมปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี เช่น การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การระดมทุนสนับสนุนการจัดการศึกษา การปรับปรุงภูมิทัศน์ การร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน การร่วมกิจกรรมการเดินรณรงค์ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ รวมทั้งงานประเพณี งานบุญ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียนหรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนได้จัดทำแผนการรับนักเรียน โดยการสำรวจข้อมูลนักเรียนในวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน ในเขตพื้นที่บริการและปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจัง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้ทำการสำรวจข้อมูลนักเรียนในวัยเรียนที่จะเข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ตามเกณฑ์จำนวน สิบสาม คน ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมแนะแนวเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนสำเร็จการศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ได้ศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านหนองอีเข็ม คิดเป็นร้อยละร้อยของจำนวนนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ ยกระดับคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินงานตามดังนี้ หนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง การจัดการเรียนรู้โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามแนวคิดเชิงบูรณาการ ร่วมกับรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก กลุ่มโรงเรียนควบรวมแล้ว สาม จัดการเรียนการสอนร้อยเอ็ดสองโมเดล ภายใต้นวัตกรรม สามผสานพลังขับเคลื่อน สู่คุณภาพผู้เรียน สี่ ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้า การท่องจำในสิ่งที่ควรจำ และนำไปฝึกคิดวิเคราะห์ ท่องบทอาขยาน ท่องจำภาษาไทย สูตรคูณ จดจำบัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เป็นต้น จากการนำเสนอตามกรอบการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระยะเวลา หนึ่ง ปีครั้งที่ หนึ่ง ตามตัวชี้วัดทั้งหมด สิบ ตัวชี้วัด และภารกิจติดตามหลังการอบรม ดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั้น การบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้าพัฒนาต่อเนื่องเป็นลำดับ โดยเห็นความแตกต่างทั้งการเปลี่ยนแปลง ในด้านการปรับปรุงอาคารสถานที่ การจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการด้านบุคลากร มุ่งความมีคุณภาพประสิทธิภาพของบุคลากร ที่ร่วมกันพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์จากตำราจากสื่อ และแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาแห่งนี้ โดยการนำของนางธนพรวิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตังหมอง